ที่เป็นแบบนับได้จ่ายได้เขาเรียกว่าอะไร
เงิน
เออ
แสนหนึ่ง
ใช่
เงินเสีย
แสนหนึ่งกับของอีกสาม สามแสนใช่
สามแสน
เนี่ยเผลอหยิบไป คนเรามันจะเผลอได้เหรอ
อืม
เงินหนึ่งแสนบาทอยู่ในกระเป๋าเนี่ยมันเผลอหยิบของ หยิบไปจากไหนคือเผลอจากไหนคือทำเนี่ยไม่อยากพูดเยอะนะ ไม่ใช่แฟนค่ะไม่ใช่แฟนค่ะ แล้วเงินน่ะเป็นเงินที่ขายของได้อ่ะเข้าใจบอเพิ่งแบบว่า
อืม
เพิ่งแบบเข้าใจบอเพิ่งได้จับเงินใช่ไหมเข้าใจบอนั่นแหละข้อเสียเลยคือไม่ชอบล็อกบ้านแล้วเห็นกลายเป็นว่า
อืม
เรามักเอาของน่ะใหญ่ไปน้ำเฮี้ยนมาเข้าใจบอแบบเนี่ยนาฬิกาอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยกับว่างไปหนาที่วิ่งใช่ไหม
ตู้เสียบบ่มี
แล้วฮะ
ตู้เสียบบ่มี
ตู้เซ็ตกับอะไรกับสิเอาไปไปอย่างไรเนาะคือมันกับของใส่ประจำวันแหม่
อืม
นั่นละแล้วเราก็แบบว่าเป็นคนที่แบบว่าใครที่จะไปบ้านเราได้เนี่ยต้องเป็นคนที่แบบว่า
อืม
ก็รู้จักกันแล้วอะไรเงี้ย
จะคืนทำไมต้องรอเวลา
แต่ไม่ไม่ใช่แฟนนะคะทุกคนไม่ใช่แฟนนะไม่ใช่แฟนนะเป็นคนรู้จัก โทรไป เอาไปใช่ไหม
อืม
ไม่ติดไม่รับสายนู่นนี่นั่น เดี๋ยวฟังฟังกันนะตื่นขึ้นมาบ่เห็นเอาไปใช่ไหม บ่รับสายมาวันนี้ อีนี่ก็เลยโพสต์เลยค่ะ
อืม
เห็นโพสต์บ่ โพสต์เลยว่า
ก็จะพูดอะไรตั้งหัว
ทุกคนคะ ของที่บ้านหนูหายหนูทำไงดีแต่หนูอะรู้อยู่แล้วว่าหนูควรทำยังไงแต่หมายถึงว่าแต่หมายถึงว่าแบบ เราอยากอยากโพสต์ดูก่อนนะ เออ
อืม
ไม่เกินไม่เกินสิบนาที ตอบกลับมาเลย เข้าใจพี่บอกติดต่อได้เลยไหม
อืม
เออการจบที่ว่าคืนสามทุ่ม
อืม
แล้วเป็นเงินที่หนูเพิ่งขาย ขายของได้อะ เมื่อคืนหนูก็เพิ่งไลฟ์ได้แล้วหนูอะหนูไลฟ์สดขายของหนูไลฟ์เองหนูไม่เคยแบบว่าแบบไม่ได้ไปจ้างผู้ใดแหม่เข้าใจบอแบบแทบจะไม่ได้จ้างผู้ใดเลย
อืม
<coughs> ที่บ้านไม่มีกล้องวงจรปิดโทษทีแบบหลายๆคนคอมเมนต์มาว่าเออไปดูกล้องวงจรปิดอยู่บ้านมันมีกล้องวงจรปิดแบบเดี๋ยวความที่ว่าเขามัน
อืม
private มากเกินไปจนเราไม่ได้ไปติดอ่ะจนแบบเราคิดว่าไม่มีใครเข้าไปได้แล้วก็ไม่มีใครรู้จักสิ
กว่าบอกคืนเด้น้องคนว่าถ่วงเวลาเขาว่า
ก็ต้องรอค่ะต้องรอประมาณ สามทุ่มดูก่อนว่าจะได้ไหมอะไรส่วนตัวหนูแล้วหนูไม่เคยพูดให้ใครเสียหายนะหนูไม่ได้บอกว่าเป็นใครไม่ใช่แฟนไม่ใช่อะไรด้วยแต่หมายถึงว่าเป็นคนรู้จักแต่หมายถึงว่าคือหนูแค่จะมาพูดว่า หนูควรทำยังไงดีหนูใจเย็นไปไหมอะไรเงี้ยหนูใจเย็นมากเลยนะแบบใจเย็นมาก
เงินสดเราก็ของมีค่า มันเป็นเงินสดเราก็ของมีค่า
ก็ของที่ขายต่อได้ก็ขายต่อได้ประมาณสองสามแสน
ข่อยกระโทษข่อยกระโทษไปซอยอะไรพี่น้องว่าแบบเออ เอามาคืนนะให้เวลามาคืน เพราะว่า ไปแล้วไงไปไกลแล้วไง แต่ว่าเงินสดมันกับปัญหาติดมือดอกสูตรงโจกในกระเป๋าจริงๆไปดิ
ตอบยังไงก็ฟังไม่ขึ้นเงินเป็นแสนไม่ใช่เงินแบงค์เดียวช่วยบอกมันเป็นเงินใบเดียวไหมมันเป็นกระดาษใบเดียว
เป็นโรคหอบไหม
มันเป็นกระดาษใบเดียวไหมไม่สีไปได้จังใด
เป็นโรคหอบ ไม่ใช่ว่าไปแล้วมีหลักฐานอยู่แต่ว่ามันรอเวลาเพราะว่าอย่างไร
มันเป็นคนรู้จักกัน
ไป ตามไปเอามันก็ไม่ได้แล้วมันไกลแล้วสิ่งที่จะทำได้คือตัวเนี้ยก็ต้อง
ไกลแล้ว
อ่ะโอเคตามเวลาเนาะตามเวลาสามทุ่มถ้าไม่คืนมาก็ ก็ค่อยแจ้งความเออดำเนินดำเนินตามคดีตามกฎหมายเนาะเป็นคดี ลักทรัพย์